อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้เจ้าซานี่ เก็บงานท่อแล้วครับเก็บงานท่อ กบ ใช้ดินละเอียดนะ นี่ กบหลังท่อต้องใช้ดินละเอียดครับ โอ้น้ำออกเต็มท่อเลย นี่ ปิดด้วยดินเหนียวนะ มีท่อเก่าด้วยครับ ท่อเก่าหลายท่อนอยู่นะ เอ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ นี่เก็บหลังเก็บหลัง มาดูจะเก็บหน้าร้าน ช่วงสุดท้ายเลยนะ ร้านขายปลาร้าของผมเองครับ โอ้ยต้นมะละกอเสียไปเนาะเนี่ย โอ้ลุย ลุยลุยย่ำ บดอัดครับน้ำหนัก รวมๆประมาณยี่สิบเอ็ดตันนะ นี่บด ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปไหนครับ ทีมงานปลาเด่นเราก็หว่านปุ๋ยเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะไป ช่วยปลาเด่นหว่านปุ๋ยอยู่นะ ทำนาเยอะครับหลายที่เลยปลาเด่น ทีมงานรถขุดรถหกล้อเราก็ ช่วงนี้หว่านปุ๋ยไปก่อนครับ นี่ อู้ อู้เล่นขี้ตม เอาไปไหนมัน ตากครับเอาไปตาก ตาก นี่ตากไว้ก่อน ดินดีนะดินสวยๆครับลูกลังเลยนะเนี่ยนะ เออ ล้วง ล้วงเอาดินเปียกออกครับ เออ อ้าว เซยังไม่ตาย มาจากไหน เอ ตักน้ำตักน้ำ เอ ถือว่าชั่วโมงบินสูงเหมือนกันนะขับรถบริษัทนะครับ โอ้ยกุกกี่ไล่น้ำ เออดูเอา ว้ารถต้นมะละกอเนาะ เอ วิทน้ำออกครับ เป็นคลิปยาวๆครับเรียวๆเลยนะ โอ้ หนึ่งลูกบาศก์ลิตร กับขนาดปุ้งกี ยุบวาบวาบกันนะไหนดูก่อนดูน้ำยุบหน่อย นี่เกือบหมดแล้วครับ เอา รอรถน้ำไม่มาดูด วิทย์เองครับ เออ หมดแล้ว ดินหัก ดินหักเตลิดแนว อ้าวหมดแล้ว นี่ พรุ่งนี้จะเสร็จแน่นอนเลย โอ้ หมด มาเรื่อยๆเหมือนกันนะน้ำนะ ฝนไม่ตกครับแต่น้ำออก เป็นท่อเก่านะ นี่ อ่ะ เออ โอ้ โอ้ไหลคืนเหรอ น้ำไหลกลับคืน ปิดไม้ปิดไม้ โอ้ท่อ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  โอ้ กระเด็นใส่ไว้เลย เกือบแล้วเกือบแล้วอีกไม่กี่ทีครับ ว้าว หมดไหมรอบนี้ วิทย์เองนะรอปกติจะมีรถรถรถน้ำมาดูดครับ นี่น่าจะรอนานแล้ว อ้าวเบาๆหน่อยเอาให้หมด เอาให้หมด นี่ลากเอาดินต้ม ลากเอาดินต้ม ดูการทำงานครับ ปั๊ม เค ห้า วี ใช้ปั๊มของค่ายโกโกเบครับ หน้าแท็กกว้าง แปดสิบเซน ว้าว รู้สึกว่าไม่หมดง่ายนะน้ำจะออกมาจากท่อเรื่อยๆเลยครับ นะท่อที่ต่อไว้แล้วน้ำออกมาเรื่อยๆนั่น ออกไปเรื่อยๆครับ ปิดปากท่อไว้ก่อนก็ไม่ได้นะ <laughs> ต้องเอาออกให้หมดครับ โอ้โหน้ำใหม่มาเรื่อยๆ เอ๊ะไหลออกมาเรื่อยๆนะ นี่ โอ้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดครับ เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด นี่ท่ารอเลย ไม่มีสัตว์ประหลาดออกมาเลยนะ น่าจะมีสัตว์ประหลาดบ้าง เจ้าเหลือมเจ้าหลามครับ เยอะนะแถบนี้นะ รอก่อนก็ได้ให้น้ำมันเยอะๆก่อน ออกมาเกือบหมดยัง ออกจากท่อเกือบหมดยัง เกือบแล้วครับ เกือบหมดแล้วนะ โอ้ยตมล้วนๆเลย ตมดินเหนียวเลยนะ ว้าว เอาโอเคครับผม เดี๋ยวรอดูตอน บทอัดดีๆนะ เสร็จงานครับ งานวางท่อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ